คุณรู้ไหมคุณรัชนกเวลาผมเห็นคุณแล้วผมอดนึกถึงผู้หญิงคนหนึ่งไม่ได้คุณภาพของเขา วุฒิภาวะของเขา คุณธรรมของเขาสูงส่งกว่าคุณมากมายคุณไอซ์คนนั้นชื่อปนัดดาวงศ์ผู้ดีคุณไอซ์เวลาเขายิงกันตายโหงในหาคนไทยตายทหารไทยตาย ผมยังไม่เคยเห็นหน้าพวกมึงเลย คุณกันอาจจะไม่ได้แจ้งโดยละเอียดแต่ว่าสิ่งที่คุณกันทำนั้นมันเป็นรูปธรรมที่สัมผัสได้พรรคประชาชนเป็นพรรคที่ต้องการด้อยค่าทหารอยู่แล้วกันจอมพลังเป็นคนตั้งใจทำงานแต่ไม่รอบคอบคุณมาทะเลาะกันจอมพลังรัชนกเพียงเพราะว่าคุณกันจอมพลังมีสายสัมพันธ์กับธรรมนัสพรหมเผ่า ใช่หรือเปล่า
หลังจากที่เป็นประเด็นเดือดก่อนหน้านี้ที่กลายเป็นปมวิวาทะกันลุกลามบานปลายค่ะระหว่างกันจอมพลังอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังและไอซ์รักชนกศรีนอกสสกรุงเทพพรรคประชาชนทำให้หลายคนเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ค่ะซึ่งล่าสุดทางด้านของคุณสนธิลิ้มทองกุลก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้โดยมีการพาดพิงไปถึงบุ๋มปนัดดาด้วยค่ะสืบเนื่องมาจากกรณีดราม่าที่ต้องบอกค่ะว่าเป็นมหากาพย์เลยทีเดียวหลังจากที่ไอซ์รักชนกสสกรุงเทพพรรคประชาชนที่ออกมาโพสต์ถึงกันจอมพลังอินฟูชื่อดังที่หลายคนค่ะยกให้เป็นฮีโร่ชายแดนก่อนที่จะมีการตั้งคำถามจี้ไปที่ความสนิทสนมและความสัมพันธ์กับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีรวมไปถึงค่ะมีการขุดเรื่องราวในอดีตและก็มีการตั้งคำถามถึงประเด็นต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมูลนิธิที่มีใครอยู่เบื้องหลังหรือไม่การได้ลอตเตอรี่กว่า สองแสน ฉบับในยุคที่ธรรมนัสได้ขึ้นชื่อว่าเป็นห้าเสือแห่งกองสลากหรือแม้กระทั่งการจับผิดที่กันจอมพลังได้งานประมูลที่ต่ำกว่า ห้าแสน หลายงานค่ะจากกระทรวงเกษตรที่น่าจับตามองขณะที่ทางด้านกันจอมพลังเองค่ะก็ออกมาชี้แจงผ่านรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอตามที่ได้มีการนำเสนอข่าวไปแต่เรื่องราวก็ยังไม่จบค่ะเมื่อมีคนออกมาแชร์ข้อมูลหรือข้อบังคับของมูลนิธิในหมวดที่ สิบเอ็ด ข้อที่ สามสิบเก้า ที่ระบุว่าหากมูลนิธิกันจอมพลังถูกล้มเลิกไปให้ทรัพย์สินทั้งหมดตกเป็นกรรมสิทธิ์ของมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าเรื่องนี้เลยกลายเป็นประเด็นร้อนที่สังคมจับตาขึ้นมาทันทีว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรก่อนที่ต่อมาค่ะทางด้านของกันจอมพลังแล้วก็อีฟกาญจนาประธานมูลนิธิในตอนนั้นจะออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวซึ่งในวันนั้นค่ะก็มีไอรักชนกที่เข้ามาร่วมฟังการแถลงข่าวด้วยแล้วก็ยังได้มีการถามจี้ไปที่กันจอมพลังค่ะว่าเหตุใดจะต้องโกหกประชาชนว่าไม่สนิทกับร้อยเอกธรรมนัสอย่าดูถูกประชาชนเพราะประชาชนไม่ได้โง่หลังจากนั้นค่ะก็เป็นประเด็นอีกค่ะเมื่อทางด้านของไอรักชนกอย่างตามติดกันจอมพลังโพสต์แท็กตรงชวนให้เขาร่วมชี้แจงกับกรรมาธิการทหารก่อนที่ต่อมาทางด้านของกันจอมพลังจะโพสต์ตอบรับและเขาร่วมวิดีโอคอลเข้าชี้แจงข้อเท็จจริงกับการบริหารทรัพยากรของกองทัพในเหตุการณ์ความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา หลังมูลนิธิกันจอมพลังค่ะลงไปช่วยแล้วก็รับบริจาคสิ่งของจนถูกตั้งคำถามถึงงบประมาณของกองทัพซึ่งในการประชุมครั้งนี้เนี่ยก็มีไอซ์รักชนกศรีนอกสสกรุงเทพพรรคประชาชนเข้าร่วมซักถามด้วย ฝ่ายของกันจอมพลังเนี่ยก็โชว์หลักฐานหนังสือขอความอนุเคราะห์พร้อมกับอ่านให้ฟังแต่ไม่ระบุค่ะว่ามีหน่วยงานใดบ้างแล้วก็ใครเป็นคนเซ็นเนื่องจากกังวลว่าผู้ขอความอนุเคราะห์จะได้รับผลกระทบแต่ที่ผ่านมาก็มีทั้งทหารและตำรวจที่ขอความอนุเคราะห์มาแล้วก็ยังมีการขอความอนุเคราะห์ในเรื่องอื่นๆที่ขอมาทางไลน์โดยไม่ได้ทำหนังสืออีกอย่างโน้ตบุ๊กในการกดกระสุนปืนใหญ่ที่ทหารชั้นผู้น้อยมีความจำเป็นเร่งด่วนเข้าใจว่ากองทัพเองมีเงินอยู่แล้วแต่ในความรวดเร็วไม่รู้ว่าจะเร็วได้มากน้อยแค่ไหนขอมาปุ๊บก็จัดให้ซึ่งเป็นการช่วยทหารได้และทำให้ทุกคนปลอดภัยมูลนิธิก็ปฏิบัติภารกิจหน้างานเร่งดำเนินการให้เชื่อว่ากองทัพมีตังมีศักยภาพในการทำอยู่แล้วแต่ถ้าความรวดเร็วและขั้นตอนไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรแต่สำหรับมูลนิธิทำได้เลยจึงถือว่าเป็นการทำงานร่วมกันมูลนิธิจัดหาให้ทหารก็มาลงแรงในสถานการณ์วิกฤตเช่นนี้ จากนั้นค่ะทางกันจอมพลังก็ยังได้มีการโพสต์หนังสือขอความอนุเคราะห์ลงใน เฟซบุ๊ก พร้อมกับระบุข้อความค่ะว่าผมพูดกับพี่น้องทหารตำรวจที่รักเสมออะไรที่ทำให้ทหารกับตำรวจหน้าแนวปลอดภัยกับเข้าใกล้ชัยชนะในเวลานั้นผมทำหมดผมอยากให้ทุกคนได้กลับบ้านไปเจอหน้าครอบครัวชุดเกราะที่เป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตพวกเขาได้จริงและยังคอมเมนต์ใต้โพสต์ด้วยค่ะว่า เวลานี้ทหารตำรวจรบเสร็จแล้วสิ่งที่พวกเขาควรได้ก็คือดอกไม้ไม่ใช่ก้อนหินฟากของไอรักชนกก็ออกมาโพสต์ลอยๆแยกเป็นประเด็นประเด็นอีกค่ะว่าอยากให้คุณการส่งเอกสารฉบับจริงให้กับกรรมาธิการทหารหนึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่กรรมาธิการทหารต้องรู้ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงว่ากองทัพขออะไรกับมูลนิธิกันจอมพลังไปบ้างพอต้องเอามาเทียบว่าบางรายการตั้งงบประมาณเอาไว้แล้วหรือไม่ถ้าตั้งงบไว้แล้วยังมาขอมูลนิธิซ้ำแล้วเงินงบประมาณไปไหนถ้าหากเป็นด้วยกระบวนการราชการที่ล่าช้าเราต้องมาแก้ระบบแก้กฎหมายกันเพื่อให้ในภายภาคหน้ากองทัพสามารถเดินหน้ารับมือกับภัยคุกคามได้รวดเร็วและเต็มประสิทธิภาพมากกว่านี้จะได้ไม่มีแนวหน้าส่วนไหนที่ขาดแคลนของอีกแม้แต่หน่วยเดียวไม่ต้องแก้ทีละเคสแต่แก้ทั้งระบบสอง ที่ผ่านมาคุณการเปิดเผยแค่รูป statement ซึ่งยังไม่มีใครได้ดูไส้ในเลยสักบรรทัดแต่ที่ยังไม่เคยเปิดเผยหรือพูดอย่างตรงไปตรงมาเลยก็คือรายการของที่ซื้อทั้งหมดเงินที่บอกว่าใช้ไปแล้วสองร้อยกว่าล้านซื้ออะไรราคาเท่าไหร่ซื้อกี่ชิ้นถนนทำกี่เส้นกี่บาทรายจ่ายตรงกับรายรับไหมจะได้ไม่ถูกครหาว่าตามรอยทิดแย้มและอลงกตอีกเกราะคุ้มกันที่ปกป้องคนดีได้ดีที่สุดคือความจริงสาม เราได้ขอให้กองทัพและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่งใบขอความอนุเคราะห์ของทุกมูลนิธิกลับมาให้เช่นเดียวกันเพราะโฆษกกองทัพบกบอกว่าไม่ได้เตรียมมาชี้แจง สี่ ถ้าเราตั้งสติคุยกัน โดยไม่เอาเรื่องการทำความดีมาเป็นเกราะกำบังเพื่อเบี่ยงประเด็น ไม่ตอบคำถามอย่างตรงไปตรงมา เราจะเห็นว่าเรื่องนี้มันมีช่องว่างมีส่วนต่าง ข้อมูลที่ไม่ชัดเจน ข้อเท็จจริงที่ไม่ตรงกัน นั่นหมายถึงมันมีช่องว่างและส่วนต่างทั้งในเงินงบประมาณ สองแสนล้าน และเงินที่เขาเรียรายรับบริจาค ห้า ทุกคนเอาทหารชั้นผู้น้อยมาเป็นเกราะกำบัง แต่พอถามว่าจะต้องปรับปรุงแก้ไขอะไร เพื่อให้เงินหรือการสนับสนุนไปถึงทหารชั้นผู้น้อยได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยจริง ไม่มีใครสนใจ ทุกคนชอบช่วยทีละเคส มีเคสก็มีคอนเทนต์ แต่พอถามว่าจะแก้กันที่ต้นตอของปัญหายังไง ให้ทหารชั้นผู้น้อยมีชีวิตที่ดี ให้งบประมาณไปถึงพวกเขา วงแตกถามวัวตอบควาย ทุกวันนี้เงินเดือนทหารหมื่นกว่าบาทแต่เข้าบัญชีจริงๆ สี่พัน เงินหายไปไหนไม่มีใครอยากรู้ มีแค่พรรคประชาชนที่ตามล่าหาความจริง ในขณะที่กองทัพทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ และอีกหลายคนแค่อยากแจกของและถ่ายรูปกับทหารชั้นผู้น้อย งบประมาณ สองแสนล้านหายไปไหนถูกใช้ไปอย่างไร คุ้มค่าหรือไม่ ไม่มีใครสนใจเพราะแค่ได้บริจาคก็สบายใจแล้ว เราไม่ควรทนอยู่กันไปแบบนี้ ถ้าคุณกันเหลือค้างทหารชั้นผู้น้อยจริงๆ อยากขอให้ร่วมมือกับพวกเราช่วยเปลี่ยนแปลงระบบเพื่อไม่ให้มีใครหมกเม็ดเงินกองทัพเงินบริจาคได้อีกและ หก เวลานี้ทหารตำรวจรบเสร็จแล้ว สิ่งที่พวกเขาควรได้คือดอกไม้ไม่ใช่ก้อนหินพวกเราเห็นด้วย โดยเฉพาะทหารชั้นผู้น้อยที่ต้องนอนกลางดินกินกากทราย เสียสละกระทั่งชีวิตควรได้รับคำสรรเสริญและการสนับสนุน แต่ทหารชั้นผู้ใหญ่ในห้องแอร์ที่แม้แต่ในเวลาสงคราม ก็ยังจะคิดหาประโยชน์หาส่วนต่าง แบบนี้ควรได้ดอกไม้หรือก้อนหิน แล้วเราจะปล่อยไว้แบบนี้หรือ เราต้องถอดบทเรียนเพื่อนำไปปฏิรูปกองทัพ แก้ไขจุดบกพร่อง เพื่อให้กองทัพเข้มแข็งมากขึ้น เพื่อให้เงิน สองแสนล้าน มันถูกใช้ไปเพื่อดูแลชีวิตทหารชั้นผู้น้อยจริงๆ แต่งานนี้ยังไม่จบค่ะ พอทางด้านของกันจอมพลังก็ออกมาไลฟ์สดชี้แจงเรื่องเสื้อเกราะ พร้อมกับท้าให้คนที่ออกมาแชร์เรื่องต่างๆ เอาหลักฐานออกมาเปิดด้วย ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมทางด้านของคุณสนธิลิ้มทองกุลก็ได้มีการออกมาพูดถึงประเด็นวิวาทะระหว่างไอซ์รักชนก และกันจอมพลังในรายการสนธิเล่าเรื่องใน อี พี พรรคส้นทีน เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะ โดยมีเนื้อหาบางช่วงบางตอนที่ทางคุณสนธิได้กล่าวเอาไว้ค่ะว่า คือผมดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้แล้ว ผมเซ็ง ผมเซ็งกับคุณภาพของคน ทางไอซ์และรังสิมันต์โรม เป็นสสพรรคประชาชน ที่เดิมทีเป็นพรรคอนาคตใหม่ขึ้นมามีเสียงในสังคมไทย และมีประชากรที่อ้างตลอดว่า สิบสี่ ล้านคน สนับสนุนพวกเขา มันเป็นกระบวนทัศน์ที่ฟังเฉยๆแล้วมันดูเท่ จากสมัยก่อนที่อ้างว่ามีสามป่อไม่มีเรา มาวันนี้เปลี่ยนมาเป็นถ้ามีเทาไม่มีเรา คือเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วผมเห็นการทะเลาะกันระหว่างไอซ์รักชนกและกันจอมพลังแล้ว ผมเฉยๆผมไม่ค่อยอยากจะยุ่งแต่ผมเป็นคนเตือนพูดกับพรรคพวกของผมว่าคุณกันเองต้องระวังเพราะการทำมูลนิธินั้นเงินทองต้องมีการระบุเข้ามาว่าเท่าไหร่และใช้อะไรไปเท่าไหร่เหมือนกับมูลนิธิอย่างเฝ้าแผ่นดินได้เงินบริจาคเข้ามาข้างหลังสุดเนี่ยสองร้อยกว่าล้านบาทยังไม่นับครั้งแรกที่ระดมเงินประชาชนเพื่อมาซื้อฟ้าทลายโจรอีกเราโชคดีที่เรากำหนดรายละเอียดเงินที่เข้ามาว่าเข้ามาเท่าไหร่และใช้อะไรไปบ้างรายละเอียดมีหมดพิสูจน์ได้หมดทุกอย่างแล้วก็ปรากฏว่าไม่เคยมีใครตั้งคำถามกับเรามีเหมือนกันบอกก่อนลายจุดพยายามจะหิวแสงพยายามจะตีว่ามูลนิธิเป็นอย่างไร เอฟ ซี ก็เอาตัวรายละเอียดที่เราเคยลงตลอดฟาดหน้าไปเลยก็เงียบหน้าไปเลยไม่กล้าเสนอหน้ามาแม้แต่ครั้งเดียวถ้าผมไม่รอบคอบเหมือนกับคุณกันจอมพลังแล้ววันนี้จะเหลือหรอเพราะของเรามีทุกบาททุกสตางค์เอาไปใช้อะไรใช้จนกระทั่งหมดสามารถพิสูจน์ได้ทุกอย่างและเราก็มีหลักฐานหมดทุกบาททุกสตางค์ถ้าเรามองดูแล้วคุณกันอาจจะพลาดในเรื่องของการไม่รอบคอบแต่ปัญหาใหญ่ที่สำคัญที่สุดคือบางครั้งเราต้องดูเจตนาดูการกระทำของคนใช่หรือไม่ใช่คุณกันอาจจะไม่ได้แจ้งโดยละเอียดแต่สิ่งที่คุณกันทำนั้นมันเป็นรูปธรรมที่สัมผัสได้จริงคุณกันเอาอันนั้นไปให้แนวหน้าเอาอันนี้ไปให้แนวหน้าพรรคประชาชนเป็นพรรคที่ต้องการด้อยค่าทหารอยู่แล้วแต่ไหนแต่ไรมายิ่งตอนที่แม่ทัพกุ้งออกไปบุกแล้วก็รบกับทางเขมรนั้นแม่ทัพกุ้งได้รับความชื่นชมมาจากประชาชนรวมทั้งคนที่เคยชอบพรรคประชาชนทำให้พรรคประชาชนเดือดร้อนมากพอรู้ว่าคะแนนเสียงตัวเองตกก็ไปเจาะใครก็ไปจับเอาคุณกันซึ่งเป็นคนที่ทำงานแต่ไม่รอบคอบกันจอมพลังเป็นคนตั้งใจทำงานแต่ไม่รอบคอบเพราะฉะนั้นแล้วคุณกันกับคุณไอซ์ก็เลยมีวิวาทะกันตลอดเวลาโยงไปเสร็จเรียบร้อยเลยว่ามีมูลนิธิอันนี้ในที่สุดแล้วเงินที่เหลือนั้นเท่าไหร่ต้องโอนเข้ามูลนิธิคุณธรรมนัสพรหมเผ่าเข้าทางเลยพอทั้งรังสิมันต์โรมและไอซ์รักชนกสองคนจับมือกันเพื่อทำลายธรรมนัสพรหมเผ่าจะด้วยวิธีทางใดวิธีทางหนึ่งก็แล้วแต่นั่นคือเป้าหมายที่สองคนนี้มีเดี๋ยวผมจะเอาหลักฐานบางอย่างให้ดูว่าที่ผมพูดไม่โกหกทีนี้คุณไอซ์เป็นคนที่ผมให้อภัยอดีตคุณไอซ์ไม่ได้เพราะคุณไอซ์เป็นคนที่เหยียดหยามดูหมิ่นสถาบันกษัตริย์โดยเฉพาะในหลวงรัชกาลที่เก้าทุเรศทุรังที่สุดจนกระทั่งศาลชั้นต้นสั่งจำคุกรู้สึกว่าจะหกปีมั้งถ้าผมจำไม่ผิดตอนนี้เธออุทธรณ์อยู่เรื่องนี้ผมยกโทษให้คุณรักชนกไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวคนที่มีวุฒิภาวะมาจนถึงเป็นสสคนที่มีวุฒิภาวะเพียงพอที่จะมาลงเลือกตั้งได้เนี่ยอยากมีวุฒิภาวะที่เลวทรามต่ำช้ามาดูหมิ่นเหยียดหยามรัชกาลที่เก้าแล้วมีหนำซ้ำเจตนารมณ์ของพรรคประชาชนก็ชัดเจนตั้งแต่หัวหน้าพรรคผมอยากจะถามอย่างนี้กับคุณไอรักชนกและคุณรังสิมันต์โรมถามตรงๆแต่ผมว่าคุณไม่กล้าตอบหรอกแต่ให้คุณผู้ชมเป็นพยานว่าที่ผมถามมีเหตุผลไหม คุณยอมรับไหมว่าพรรคประชาชนเจ้าของตัวจริงคือธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจมีทิศทางและหลักการมาตั้งแต่ต้นแล้วรวมกับพรรคพวกของพวกเขาไม่กี่คนพวกนี้คือพวกที่มีอิทธิพลในพรรคแต่เจ้าของพรรคตัวจริงคือธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจธนาธรยังมีความประสงค์ที่จะล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์อันนี้ไม่ต้องพูดฟ้องหมิ่นประมาทได้เพราะผมสามารถที่จะพิสูจน์ให้ชัดเจนได้แล้วกลุ่มพรรคประชาชนซึ่งสมัยก่อนเป็นพรรคอนาคตใหม่รวมถึงคุณไอซ์รักชนกและคุณรังสิมันต์โรมพวกคุณสองคนเนี่ยและอีกหลายคนที่อยู่ในพรรคประชาชนอยู่เบื้องหลังของม็อบสามนิ้วหรือสามกีบในการยุยงให้เด็กออกไปเพื่อประท้วงและโยงใยไปถึงปัญหาสังคมที่เกิดขึ้นจากสถาบันพระมหากษัตริย์การกระทำของคุณที่ผมพูดหลังจากนี้ไปถ้าคุณเห็นว่าผมพูดแล้วมันไม่จริงก็ขอเชิญชวนให้คุณฟ้องผมได้เลยนะถ้าคุณไม่ฟ้องแสดงว่าผมพูดจริงซึ่งผมอยากให้คุณฟ้องเราจะได้ไปพิสูจน์กันในชั้นศาลให้ชัดเจนหลักฐานมันมีอยู่ชัดเวลาเด็กต่างๆพวกสามนิ้วถูกตำรวจจับดำเนินคดีคนที่ไปประกันตัวให้เด็กพวกนี้ก็คือพวกคุณนี่แหละและพวกคุณก็จะให้คำมั่นสัญญาให้กำลังใจเด็กมาตลอดเวลาจนกระบวนการเด็กสามนิ้วมันพังทลายไปพวกคุณก็เลยถอยออกมาโดยที่พวกคุณไม่เจ็บตัวเลยแม้แต่นิดเดียวไม่ใช่เฉพาะพวกคุณนะอาจารย์ที่ใช้ไม่ได้เลวไหลเลยเถอะก็อีกหลายคนที่อยู่เบื้องหลัง คุณสนธิยังกล่าวต่ออีกค่ะว่าคุณไอซ์คุณรังสิมันต์โรมคุณรู้ใช่ไหมว่าพรรคนี้ไม่ใช่พรรคของคุณแต่เป็นพรรคของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจช่วงหลังพอคุณโดนคดีไปแล้วเสร็จเรียบร้อยคุณก็มีความรู้สึกว่าคุณจะต้องสร้างชื่อเสียงในวงการคุณก็ออกมาคุณก็ไปเที่ยวจับการคอร์รัปชันโน้นคอร์รัปชันนี้สร้างเสียงให้กับคุณ แต่ผมถามอย่างนี้ว่าเรื่องที่คุณทำเนี่ยเคยมีบทสรุปบทจบบ้างไหมคุณแค่ขุดเอามาแล้วคุณพูดเพื่อเอาแสงให้เข้าตัวคุณพอคุณพูดมาเรื่องทุนสีเทาเรื่องสแกมเมอร์มันถูกใจคนไทยนี่คนไทยก็เข้ามาฟังคุณคุณรังสิมันต์โรมพูดตลอดว่ามีสสอยู่เจ็ดคนรัฐบาลเจ็ดคนที่เป็นเงินทุนเทาด่าจนกระทั่งผมต้องเตือนว่าถ้าคุณจะพูดถึงใครคุณเอ่ยชื่อเขาหน่อยได้ไหมคุณอย่ามาเหมาคุณจะมาตีกินแบบนี้ไม่ได้เพราะคุณรังสิมันต์โรมเป็นถึงประธานกรรมาธิการความมั่นคง สามารถที่จะเรียกคนนั้นคนโน้นมาให้การได้และผมไม่รู้ว่าธรรมนัสพรหมเผ่ากับคุณมันไม่ถูกกันตรงไหนเพราะเป้าหมายของคุณต้องการที่จะโจมตีธรรมนัสพรหมเผ่าอย่างเต็มที่เอาล่ะผมไม่ได้สนับสนุนและผมก็ไม่ได้เป็นพวกเขาแต่ผมกำลังจะคิดว่าเพื่อความเป็นธรรมถ้าคุณไม่อยากให้ธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นรัฐมนตรีทำไมคุณไม่บีกับคุณอนุทินชาญวีรกูลล่ะคุณมาทะเลาะกับกันจอมพลังรักชนกเพียงเพราะว่าคุณกันจอมพลังมีสายสัมพันธ์กับธรรมนัสพรหมเผ่าใช่หรือเปล่านี่เราแยกออกนะอดีตจะเป็นยังไงเราไม่พูดผมเอาเฉพาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้เวลานี้อย่างชัดเจนคุณรู้คุณรักชนกเวลาผมเห็นคุณแล้วผมอดนึกถึงผู้หญิงคนหนึ่งไม่ได้เขาไม่มีตำแหน่งเหมือนคุณนะแต่คุณภาพของเขาวุฒิภาวะของเขา คุณธรรมของเขาสูงส่งกว่าคุณมากมายคุณไอซ์เขาเป็นคนที่รักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ เขาไม่เคยดูหมิ่นเหยียดหยามรัชกาลที่เก้าเหมือนที่คุณทำคนนั้นชื่อคุณปนัดดาวงผู้ดี คุณบุ๋มเนี่ยไม่เคย คุณไปเช็คได้เลย แกทำงานจริงๆ มีคนบริจาคเข้าหาแก แกก็เอาเงินไปช่วย แกช่วยแบบเงียบๆมีปัญหาที่ไหนก็ไป คุณไอซ์เวลาเขายิงกันตายโหงตายหาคนไทยตายทหารไทยตาย ผมยังไม่เคยเห็นหน้าพวกมึงเลยโผล่หน้าไปแล้วก็ไปเยี่ยมทหาร เพราะว่าทำไม เพราะคุณเกลียดทหารใช่หรือเปล่า รังสิมันต์โรมคุณก็เกลียดทหารใช่หรือเปล่า ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจก็เกลียดทหารใช่หรือเปล่า พี่น้องชาวไทย ทหารครับ ที่ทายไปรู้ไว้ ไอ้พวกนี้คือพวกที่เกลียดพวกคุณ ในช่วงท้ายค่ะคุณสนธิยังกล่าวเพิ่มเติมด้วยค่ะว่าดูๆแล้วคุณก็เป็นคนรุ่นใหม่ คนอย่างคุณเป็นคนที่ใช้ปากเก่งพูดเก่งคุยเก่ง ผมไม่รู้ว่าเรื่องปากคุณยังใช้เก่งแบบหนึ่งหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณ แล้วผมไม่ยุ่ง เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ผมจำเป็นต้องพูดเพราะผมพูดเรื่องพวกคุณมานาน แต่ผมเตือนสติประชาชนและคนที่รับฟังเรื่องนี้อยู่สำหรับผมแล้ว กันจอมพลังเป็นคนที่ตั้งใจทำงานจริงแต่ไม่รอบคอบ ส่วนบุ๋มปนัดดาทำไมคุณถึงไม่หาเรื่องบุ๋มบ้าง คุณไม่หาเรื่องบุ๋มเพราะคุณโยงบุ๋มไปถึงคนอื่นไม่ได้นี่ใช่ไหม แต่คุณหาเรื่องกันจอมพลังเพราะคุณจับมือกับรังสิมันต์โรม เพื่อโยงกลับไปหาธรรมนัสถ้าอย่างนี้แล้วนายกรัฐมนตรีสีเทาอนุทินชาญวีรกูลที่ทำผิดกฎหมายหลายเรื่องทำไมคุณไม่เล่นงานเขาบ้างล่ะอย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมสำหรับประเด็นนี้หลังจากนี้เนี่ยจะมีใครออกมาเคลื่อนไหวอีกหรือไม่ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ช่อง YouTube Top DARA และเพจ Facebook Top DARA ด้วยนะคะ และสำหรับใครค่ะที่สนใจติดต่อโฆษณาติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ